สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาววันศุกร์ทุกคนนะคะ มาวันนี้เราจะมาดูดวง ทั่วไปนะคะ ดวงชะตาของคุณในเดือนกันยายนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เราใช้เด็กนี้ให้นะคะ สีทอง ดำทอง มาดูว่า มีอะไรบ้างนะคะ ที่เราควรรู้เนาะ เดือนกันยายนนะคะ เอ้า ใครทักเข้ามาระวังเพจปลอมด้วยนะคะ <laughs> จะทักหาก็คืออ่านรายละเอียดดีๆเนาะ คือช่วงนี้แบบมิจฉาชีพก็เยอะด้วยนะคะ ดูพลังงาน ดวงชะตาของชาววันศุกร์นะคะ วันศุกร์เป็นคนที่ น่ารักนะคะ มีความแบบ ไม่ชอบอะไรที่ไม่สุภาพ แล้วก็เป็นคนที่ น่าเข้าหานะคะ มีแบบเหมือนคนน่าคบนั่นแหละนะคะ แต่ก็ไม่ชอบมีปัญหากับใครนะ ขอดูว่า ดวงของวันศุกร์เป็นยังไงนะคะ เพียงขึ้นมา7ถ้วย The Temperance ขึ้นมา เอ๊ะ ทำไม แทบทุกวันเนี่ยเหมือนกันมากเลยนะ ไม่ใช่เหมือนกันมากอะ คือตั้งแต่วันจันทร์มานะคะ จนถึงวันศุกร์เนี่ยนะคะ พลังงาน คล้ายๆกันนะ ขนาดใช้คนละสำรับเนาะ 8 คาถา Wheel of Fortune โอ้โหThe Lover The High Priestess สามเหรียญ โอ้ Energy ดีอยู่นะคะ น่าจะมีเรื่องราวที่ดีนะคะ แบบไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้สักพักหนึ่งก่อนหน้านี้แล้วอะ ตอนนี้เหมือนคุณพยายามที่จะ เคลียร์งาน สะสางบางอย่าง จัดการบางอย่าง พยายามทุ่มเท เหมือนมันไม่เต็มที่เต็มสิบสักเท่าไหร่ เหมือนเราพยายามที่จะรักษาสถานะก็ได้ หรือกำลังเจอคู่แข่งก็ได้อะแบบเนี้ย คุณเนี่ยตอนนี้น่าจะมีความลังเลไม่มั่นใจนะคะ กำลังแบบมีหลากหลายทางเลือก มี offer เข้ามา มีแผนในหัวเยอะแยะมากมาย อยากทำนั่นอยากทำนี่นะคะ นะ น่าจะมีในเรื่องของทางเลือกเข้ามา offer option อะไรบางอย่างเข้ามาด้วยนะ ในเดือนกันยายนนะคะ อาจจะมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงนะคะ จากสิ่งที่ถูกลิขิตมาแล้วจากจักรวาลนะคะ ในเดือนนี้ส่วนใหญ่เราน่าจะ การเปลี่ยนแปลงนี้น่าจะประมาณ 60% ขึ้นไปแหละนะคะ ส่วนใหญ่จะในเรื่องของ ในเรื่องของงานนะคะ งานกับเงินนะ รองลงมาก็เป็นเงินนะคะ อ่ะ มาดู อะไรที่ไพ่เสริมอยากจะบอกคุณได้บ้าง วันศุกร์ค่ะ อุ้ย Devil ขึ้นมาเลยเหรอ อุ้ยหนึ่งถ้วยมาค่ะ 5ถ้วย1ถ้วย ความรักกำลังมานะคะ เห็น soulmate twin flame กำลังจะมา คนนี้น่าจะเป็น destiny ของคุณแหละ นะคะ น่าจะผูกพันกันมาก่อน เดี๋ยวขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์1ใบให้ชาววันศุกร์นะคะ เพียง นึกว่าจะได้เหมือนเพื่อน เลข9อันนี้เป็นพลังงานของเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Hermit นะคะ ขึ้นมา ความสันโดษขึ้นมาเลย Heart Oracle อยากจะบอกอะไร Dream Day Decision Healing Heal 4เอาละค่ะ เป็นเดือนที่คุณอาจจะได้เยียวยารักษาบางอย่างนะคะ ช่วงอย่างการ แก้ไขบางอย่างก็ได้นะคะ สุขภาพไม่น่าจะมีอะไรหรอกค่ะ เนื่องจากความวุ่นวายบางเรื่องนะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ การงานเป็นยังไงบ้าง เริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นขึ้นมาเลยก็ มีอะไรให้ต้องทำเยอะมาก ให้เคลียร์ ให้สะสางเยอะมาก อ่ะ สำหรับคนที่ทำงาน ยัง สำหรับคนที่ ว่างงานเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเดือนนี้ คนที่ว่างงานน่าจะพยายามอยู่นะคะ น่าจะพยายามอยู่ แต่ยังไม่ใช่ช่วง ไม่ใช่จังหวะของคุณหรือเปล่า แต่หมอบอกว่าคุณจะมีทางเลือก คุณจะมีงานเข้ามา คุณจะได้ไปสัมภาษณ์งานนะคะ คุณจะมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์งานอยู่นะคะ เนี่ย คุณรอคอยงานหรือรอคอยอะไรอยู่ก็ตามในเดือนกันยายนมีโอกาสที่ offer จะมาแล้วนะคะ จะมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์งานนะคะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ งานนั้นน่าจะเป็นงานที่คุณไปสืบเสาะนะคะ หรือว่า ไปสมัครมาแล้ว ถ้าไม่มั่นใจก็ต้องหาตัวเลือกนะคะ เพราะว่าเหมือนคุณกำลังมองหาตัวเลือก งานประจำเป็นยังไงบ้าง ถามว่างานประจำเหนื่อยไหมก็เหนื่อย นะคะ เหนื่อยอยู่นะ เหมือนเคลียร์งานเก่าด้วย แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงระบบภายในบางอย่างด้วยนะคะ สำหรับงานประจำ แต่สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา งานประจำน่าจะมีในเรื่องของ เขาเรียกว่า ข่าวดีนะคะเกี่ยวกับการทำงานของคุณอาจจะคุณได้รับการ support สนับสนุนหรือว่าการได้รับการช่วยเหลือหรือได้รับอะไรบางอย่างอะนะคะในเดือนนี้ ในเรื่องของงานประจำนะคะ ถือว่าดีนะ ถือว่ามันเป็นข่าวดี อาจจะได้รับความช่วยเหลือหรือว่า ได้บางอย่างที่มันดีต่อคุณได้รับการสนับสนุน support กับผลงานของคุณนะคะ ส่วนคนที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวค้าขายหรือว่าออนไลน์หรือนายตัวเองนะ โอ้โห กำลังจะเจอหุ้นส่วนนะคะหรือว่า ลูกค้าที่ดีหุ้นส่วนที่ดีหรือว่ากัลยาณมิตรที่ดีทำให้เงินของคุณงอกเงยเข้ามากำลังจะมีคนมาติดต่อแต่ต้องระวัง การแทงข้างหลังผลประโยชน์นะคะหรือว่า ถามว่าจะถูกหลอกไหมมันก็ไม่ใช่เชิงอย่างนั้นนะต้องระวังอย่าคาดหวังมากเกินไปคุณอาจจะเจอแต่ว่าคุณอาจจะเป็นเจออะไรที่มันเป็นทางเลือกอะพอนั่นแล้วเลือกก็ต้องคิดต้องตัดสินใจดีๆนะคะเพราะว่าคุณเองยังมีความลังเลอยู่นะคะ คุณยังมีความลังเลอยู่ ถ้ายังไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งลงทุนอย่าเพิ่งไปลงทุนนะคะถ้าสมมุติว่าเป็นการลงทุนอย่าเพิ่งนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าโอเคมีคนเข้ามารับฟังข้อเสนอก็ เอาไปคิดไปทบทวนไว้ก่อนจะดีกว่าเพราะเป็นแค่ทางเลือกเข้ามานะคะ ซึ่งถามว่าการค้าขายดีไหมดีนะคะแต่ต้องระวังในเรื่องของแบบความผิดหวังหรือผิดพลาดอะไรบางอย่างโดยเฉพาะกับการคุยกับผู้คนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่าเพิ่งรับปาก หรือให้คำมั่นสัญญาจะดีกว่านะคะแต่ไม่ได้บอกว่าดวงไม่ดีนะดีมีทางเลือกมีเงินเข้ามาหลากหลายนะคะ เอาล่ะ การเงินเป็นยังไงบ้างการเงิน จะได้รับเงิน support เงินสนับสนุนนะคะจะมีเงินเข้ามามากกว่าหนึ่งทางดูสิเงินจากความรักคนรักก็ได้หรือว่าคุณจะมีโอกาสนะคะในเรื่องของผลงานทำให้เงินของคุณแบบ สุดยอดนะคะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนหรือรอคอยเงินที่คุณไปกู้ไว้หรือว่าดีลไว้คุณจะได้เงินนะคะคุณจะได้เงินถามว่าโชคลาภไหมน่าจะมีโอกาสในเรื่องโชคลาภด้วยนะคะ การเงินดีค่ะ ต่อมาในเรื่องของสุขภาพก่อน สุขภาพนี่น่าจะหนึ่งแหละการทำงานหนักนะคะสองก็หลงหลงลืมลืมนะคะหรือว่าแต่ว่าที่จริงมันเริ่มดีขึ้นก่อนหน้านี้แล้วนะ สุขภาพของคุณบางคนก็อาจจะเกี่ยวข้องกับ อะไรอะ บางคนเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ อวัยวะช่องท้องนะคะ หรือ ภูมิแพ้ไขข้อกระเพาะไปอย่างเงี้ยนะคะก็ดูแลตัวเองมีพลังมีในเรื่องของการ healing เข้ามาด้วยคุณอาจจะต้องดูแลตัวเองเยียวยารักษาหายอยู่นะคะ ต่อมาการเรียนก่อน การเรียนการเรียนการเรียน การเรียนอาจจะต้องแบบ มีหลากหลายให้คิดให้ทำนะคะ บางคนจะอาจจะได้เข้าไป ศึกษาบางอย่างอย่างจริงจังนะคะ การเรียนของคุณเป็นช่วงที่ตั้งใจแล้วก็ลงมือทำมากๆไพ่แห่งการศึกษาก็เกิดขึ้นนะคะ แต่มันจะมี นอกเหนือจากการเรียนด้วยมันเลยทำให้สมาธิเราไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ดังนั้นก็ ถ้าการเรียนของคุณหมอโบ รู้สึกว่าคนที่ให้ความรู้คุณเป็นคนที่ มีจรรยาบรรณแล้วเขาก็ช่วยเหลือเกื้อกูลคุณได้เป็นอย่างดีนะคะคุณใช้ความพยายามนิดนึงนะคะ ต่อมาในเรื่องของความรักบ้าง ขอไพ่ความรักนะ ความรักรู้แต่ว่าจะมีคู่เข้ามาจะมีคนเข้ามา ความรักความรัก ความจริงบางอย่างกำลังจะเปิดเผย คุณจะรู้ความจริงความชัดเจนบางเรื่อง New chapter ใหม่ เอาละค่ะใครที่แบบว่าเราคอยการเริ่มต้นใหม่มาแล้วนะคะ เขาคนนี้น่าจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ A new love and trust what is bring นะคะ จักรวาลจะนำพาคนนี้เป็นดิสนีย์นะคะพรหมลิขิตเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ New chapter ใหม่น่าจะเป็นคนใหม่ค่ะไม่ใช่คนเก่า นะคะ แล้วก็สำหรับใครบางคนที่พยายามนะคะที่จะเคลียร์ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็น่าจะเป็นช่วงที่แบบสมบุกสมบันอยู่นะเคลียร์ได้หรือว่ารักทางเลือกก็จะต้อง take action นะคะ บางคนก็ อารมณ์อร่วยอารมณ์อร่วยคืออะไรไกล่เกลี่ยอะสายโสดดีมากๆนะคะกำลังจะได้พบเร็วๆนี้ต่างชาติก็ได้ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนมีคู่ระวังอะไร ระวังเกี่ยวกับในเรื่องของระยะทางนะคะการเดินทางแบบปุบปับฉับพลันนะคะหรือว่าเจอบททดสอบดาวเสาร์เข้ามานะคะ น่าจะชาวธาตุไฟนั่นแหละ เจอบททดสอบมันก็ต้องแล้วแต่กรณีไม่สามารถดิ่งดำลึกให้ได้ขนาดนั้นนะคะถ้าไพ่ไม่บอก นะน่าจะเป็นในเรื่องของความหึงหวงอีโก้ความเจ้าชู้ความลับด้วย สำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ นะคะ ถึงเวลาแล้วไม่ว่าผลจะออกมายังไงมันเป็นช่วงเวลาที่ ทุกอย่างจะต้องเคลียร์คุณจะต้องนำพาตัวเองอนุญาตให้ตัวเองออกมาหรือเจอกับความสัมพันธ์ที่ดีไม่ว่าคุณจะเลือกคนที่ดีหรือไม่ดีก็ตามอนุญาตให้ตัวเองเลือกสิ่งที่ใช่ที่ถูกมองโลกในแง่บวกนะคะ โอเค สุดท้ายเสียงกระซิบจากพระพิฆเนศขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้ชาววันศุกร์ โอ้ มีอยู่มีกินนะคะ ความสมบูรณ์แบบ แล้วก็ความรักนะ จะโดดเด่นนะคะ แล้วก็ อะไรเนี่ย สายตาสั้นขนาดนั้นเลยเหรอ acceptance นะคะ อันนี้ก็เป็นพลังงานที่ดีเหมือนกันนะคะ อาจจะ โอเค หมอว่ารู้สึกว่าทุกวันนะมันเจอการเปลี่ยนแปลงแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะ การยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางเลือก ข้อเสนอใหม่ การเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย ถึงเวลาแล้วเราต้องยอมรับ แต่คุณได้รับการ support สนับสนุนช่วยเหลือแน่นอนนะคะ กรุณาพิมพ์คำว่า ขอบคุณโอกาสการเปลี่ยนแปลง และทางเลือกที่ดี ไม่ว่าสิ่งนั้นจะคืออะไร ฉันสำนึกรู้คุณ ความอยู่รอดปลอดภัยของคุณนะคะถามว่าจะอดไหม จะมีอยู่มีกินไหม บางคน เดือดร้อนก็เดือดร้อนมากอ่ะ คุณจะรอดตายอ่ะตรงๆนะคะ อย่ากังวลนะคะจะได้รับความช่วยเหลืออยู่ โอเคนะ ขอให้โชคดีนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ เลิฟๆค่ะ